สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนด์แม่บัวทองจ้ะ อันนี้แม่บัวทองมาทำงานวันอังคารนะคะ มาจุดที่พะเนียดจ้ะ ข้างๆหอชมวิวนะจ๊ะนี่ ตึกหอชมวิวจ้ะ หอชมวิวนะคะจ้ะ อันนี้แม่เนียงเคยพาขึ้นไปดูแล้วนะคะ จ้ะแม่บัวทอง แม่บัวทองบอกว่าจะขอเป็นไกด์นะคะวันนี้ค่ะ แม่บัวทองคนนั้นนำทำหน้าที่เป็นไกด์จ้ะ ไกด์ไกด์ไกด์หรือไก่ <laughs> ไกด์นะคะ ไกด์พาเที่ยวจ้ะ ข้างๆศูนย์คดเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมาแล้ว ชมได้หลายอย่างหลายที่นะจ๊ะ ข้างๆใกล้ๆกันเองนะจ๊ะนี่ขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะว่าที่ไหนจ้า รอคุณบัวทองจะรอคุณบัวทองแต่งตัวสักครู่จ้ะ วันนี้ฝนตกนะจ๊ะนี่ คุณบัวทองแอบเซาซะด้วย แอบเซาซะด้วย จ๊ะเอ๋ ไปเลยจ้ะไปเลย
เอาไปดังมาอยู่ไหมมาดังไหม
ลองดื่มน้ำก่อนจ้า ดูนะคะว่าอากาศเย็นฝนตกอย่างนี้คุณบัวทองจะดื่มน้ำไหม ข้างๆนี่แม่สาวจันทิพย์ค่ะ แม่สาวจันทิพย์เป็นนักแสดงจ้ะ อยู่ในแผนกทางแสดงจ้ะ เอาว่าจังใดไม่ดื่มจ้ะไม่ดื่มจ้ะอากาศเย็นนะคะ ฝนตกอากาศเย็นไม่ดื่มจ้ะ ไปเลย จ้ะ คุณบัวทองการอาสาเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะวันนี้จ้ะ อาจารย์เราจะตาม <laughs> ติดคุณบัวทองจ้ะ ตามติดชีวิต <laughs> คุณบัวทองจะพาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไปเที่ยวจ้ะเชิญไปด้วยกันจ้า คุณบัวทองจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนาะ ฝากรถด้วยลูก อาจ้ะ อาจ้ะไปไหน <laughs> ขอบคุณค่ะ อาจ้ะ คุณบัวทอง พาเที่ยวจ้ะพาเที่ยว คุณพ่อคุณแม่ ดูช้างตัวใหญ่กว่าแม่เนียงนะคะแต่เดินเสียงเบากว่าแม่เนียง จ้ะพาเที่ยวพาเที่ยวค่ะ คุณบัวทองพาเที่ยวจ้ะ ค่อยๆแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านเคยมาอาจจะทราบแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะ เขาเรียกอะไรว่าอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยนะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วนะจ๊ะเห็นแล้วจ้ะ เห็นป้ายแล้วนะคะป้ายจ้ะ เห็นป้ายแล้วนะคะ แม่เนียงเห็นป้ายแล้ว ศาลาเอราวัณสุสานช้างนะคะ ไปซ้ายศาลาเอราวัณไปขวาสุสานช้างคุณบัวทองเลือกไปเลี้ยวขวานะจ๊ะ น่าจะไปสุสานช้าง สาธุอันนี้บริเวณภายในวัดป่าอาเจียงนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะ พาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้ามาเที่ยว ภายในบริเวณวัดป่าอาเจียงของเราจ้ะ วัดป่าอาเจียงแห่งนี้ตั้งอยู่ หมู่13กึ่งระหว่างหมู่13กับหมู่14นะจ๊ะ หมู่13บ้านตะกลางหมู่14บ้านหนองบัวจ้ะ ค่ะ ที่ท่านเห็นทางนี้นะคะกุฏิพระจ้ะ กุฏิพระคุณเจ้า พักนะคะ จ้ะ เราเดินไปศาลาเอราวัณจ้ะ กุฏิอยู่เย็นมานะคะนี่จ้ะ ที่ท่านเห็นขณะนี้ที่แม่เนียงแปลนกล้องไปนี่คือกุฏิพระนะคะ กุฏิพระคุณเจ้าพระคุณเจ้านอนจำวัดอยู่ตรงนี้จ้ะ แต่ว่าเวลาประกอบศาสนกิจทางนู้นไปทางนู้นนะจ๊ะ จ้ะ ศาลา สุสานช้างสุสานช้าง กุฏิพระตรงนี้จ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ ลายบ่เห็ดโอ้โอ้โห โอ้เขาเก็บมาจากเก็บเห็ดนะคะเมื่อกี้จ้ะ ขี่รถผ่านเราเมื่อกี้นะคะ มาจากเก็บเห็ดจ้ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะหมวกครอบนี่นะคะหมวกนักรบครอบนี่คือสุสานช้างนะคะ สาธุจ้ะอันนี้ สุสานช้างค่ะสุสานช้างจ้ะ นี่นะคะสุสานชายหญิงทางนี้จ้ะอันนี้สุสานช้างจ้ะ สุสานช้างนะคะ ที่ท่านเห็นขณะนี้ห้องน้ำทอยเล็ตมาทำจ้ะ อันนี้สุสานช้างนะคะนี่จ้ะ
ควายวะ
<laughs> โอ้สาธุนะจ๊ะอันนี้ พาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมาเที่ยว มาเที่ยวภายในวัดป่านะจ๊ะนี่จ้ะ โอ้ทางนั้นเป็นใต้ทุนอาคารตรงนั้นเขามีโรงทอผ้านะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังอันที่แม่เนียงแพลนกล้องไปนี่คือสุสานช้างค่ะ เรามาถึงสุสานช้างแล้วนะคะ สาธุจ้ะ สุสานช้าง ช้างแต่ละเชือกนะคะที่ล้มไป ก็มาฝากกระดูก มาไว้ในสุสานที่นี่นะจ๊ะก็จะมีหมวกนักรบครอบไว้ให้จ้ะ มี สุสานช้างจ้ะ น้องบัว สุสานช้าง อ๋อจะมีประวัติสุสานช้างด้วยจ้ะ สุสานช้างเกิดจากนิมิตของหลวงพ่อพระครูดร.สมุหารปัญญาทโลเจ้าวาดของวัดป่านะคะเห็นช้างเคยเลี้ยงร้องไห้อยากกลับมาอยู่ร่วมกันเป็นเหตุให้เกิดโครงการ พ่อจ๋าแบบรอๆหน่อยไกด์ไกด์อย่าพาไกด์ อันนี้จ้ะ ช้างขึ้นถิ่นประโยชน์จากสุสานช้างในคัมภีร์พระพุทธศาสนามาเป็นแรงจูงใจใส่แรงงานพระเณรชาวบ้านขุดมารวบรวมไว้ตั้งแต่ปี 2539 ถึง 2549 ก่อนจะนำมาทำเป็นสุสานช้างดังที่ปรากฏนะจ๊ะชุมชนท่องเที่ยวจุดแลนด์มาร์คของเราอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะนี่จ้ะ ชุมชนท่องเที่ยวนะคะไป ชุมชนท่องเที่ยวก็มาอย่างนี้จ้ะ ชุมชนยนต์วิถีนะคะเที่ยวชุมชนยนต์วิถีจ้ะโอ้ คุณแม่บัวทองไปนู่นแล้วไกลเรา โอ้จ้ะ อันนี้จ้ะ ค่ะ สุสานช้างนะคะนี่จ้ะ สุสานช้างโอ้ขออภัยอันนี้บริเวณภายในวัดป่าเจียงนะคะ สุสานช้างจ้ะ โอ้ตรงเมื่อกี้นะคะตรงข้ามสุสานช้างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ชาวกวยโรงเรียนผู้สูงอายุจ้ะตรงนั้นนะคะ อาจารย์เดียววันหลังแม่เนียงจะพาไปดูส่วนนั้นนะคะ อาจารย์ตรงนั้นศาลพระกรรมนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะนี่ศาลพระกรรมของวัดป่านะจ๊ะสาธุนะคะยกมือสาธุด้วยกันนะจ๊ะตรงนั้นนะคะ ที่เห็นช้างสามเศียรตรงนั้นจ้ะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นก็เป็นช้างเอราวัณอะไรนะคะ โบสถ์เอราวัณนะคะ จ้ะ สุสานช้างจ้ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ นักท่องเที่ยวเจอแม่บัวทองแล้ว คุณบัวทองยืนรอ ไกด์เรายืนรอจ้ะ อ๋อ เจ้ารถถังไพรวัน จ้ะ <laughs> ถ่ายรูปได้นะคะ <laughs> ถ่ายรูปได้นะคะ ไม่เป็นไรจ้า <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ จ้ะ บ้านจ้ะ บ้านจ้ะ เดินบ้านจ้ะ <laughs> Good afternoon นะจ้ะ นี่ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ ลูกช้างบนศีรษะของแม่พระ อ๋อ นี่จ้ะ แม่เนียงพาเที่ยววัดป่านะคะนี่ วัดป่าอาเจียงจ้ะ <laughs> แม่ทองระแวง โอ้ ลูกช้าง โอ้ ลูกช้างอยู่บน อ๋อ ลูกช้างขี่คอแม่ช้างจ้ะนี่ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแม่เนียงเป็น พอเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ จ้ะ โอ้ สาธุ โอ้ อันนั้นคือโรงที่เขาทำบุญนะคะ สาธุ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะ สาธุจ้ะ อันนี้ศาลาเอราวัณจ้ะ สาธุ โอ้ วันหลังเดี๋ยวแม่เนียงพาทัวร์จ้ะ พาเข้าไปข้างในนะจ๊ะ วันนี้พาพี่มอน โอ้ พาแม่บัว มาเดินเซิร์ฟๆก่อนนะจ๊ะ <laughs> ฮะ <laughs> โอ้ หนูใหญ่หมอ โอ้ หนูใหญ่หมอ <laughs> สาธุ หนูใหญ่หมอ <laughs> สาธุ สาธุจ้า ค่ะ ภาคีเดินเล่นค่ะ เขาให้เข้าไปได้ไหมจ๊ะ เข้าได้หรือยังจ๊ะ อ๋อ เข้าได้ โอ้ย อ๋อ เหรอคะ อ๋อ เหรอคะ จ้า จ้า เดี๋ยววันหลัง จะพามาดูคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ สาธุนะคะ ศาลาเอราวัณจ้ะ ศาลาเอราวัณค่ะ โอ้โห สวยงามจ้ะ แม่บัวจ้า ว่าจังไหน ตื่นไหมลูก <laughs> แม่บัวเราประสบการณ์โชกโชนนะคะ แม่บัวว่าแค่นี้รับมือได้นะจ๊ะ <laughs> รับมือได้ ศาลาเอราวัณ แม่บัวไม่กราบพระในบ่ สาธุค่ะ พระนอนจ้ะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> สาธุจ้ะ สาธุ กราบพระในบ่ สาธุ <laughs> จ้าจ้าจ้าแม่บัวกราบพระจ้ะ สาธุโอ้นี่มีศาลเจ้าเล็กๆด้วย สาธุจ้ะกราบสาธุจ้ะ พระนอนสาธุนะคะ สาธุสาธุจ้ะ แม่บัวทองจ้ะ จ้ะ แม่บัวพาทัวร์จ้ะ แม่บัวพาทัวร์นะจ๊ะเนี่ย โอ้ไก่โอ้คุณพ่อคุณแม่มีไก่ด้วย แม่ยังนึกว่ารูปปั้นที่ไหนได้ของจริง <laughs> จ้ะอาจารย์ต่อไปกลับจ้ะ สาธุ โอ้กลับมาทางเดิมถึงทางเดิมเราแล้วนะคะ นี่กุฏิพระจ้ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ กุฏิพระอาจารย์พระคุณเจ้าจ้ะ ฝั่งขวามือนะคะขวามือของกล้องจะเป็นกุฏิพระนะคะ ถึงจบทางเดินที่เรามาแล้วนะคะอ้อมจ้ะอ้อมจ้ะ แม่เนียงติดค้างสุดท้าย พิพิธภัณฑ์ชาวกวยอาเจียงนะจ๊ะเป็นจะมีโรงทอผ้านะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูจ้ะ มีขายผ้าไหมด้วยนะคะ โรงขายผ้าไหมเป็นกลุ่มชาวบ้านนะคะ กลุ่มชาวบ้านผ้าไหมกลุ่มชาวบ้าน กลุ่มทอผ้าไหมค่ะ แม่เนียงก็พาทัวร์แบบคร่าวๆนะจ๊ะ จ้ะ อ๋อลืม ศาลาเอราวัณโอ้เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปศาลาเอราวัณตรงนั้นนะคะ จ้ะวันหลังก่อนจ้ะ ถึงที่เก่าเวลาเดิมของเราแล้วค่ะ ก็ไป จะตึก หอชมวิวสูงๆเร็วนะคะ แม่บัวว่าถึงที่เก่าเวลาเดิมของเราแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมของเราแล้ว นะ พ่อกลับบ้านเลยใช่ไหม จ้ะ ค่ำแล้วนะคะ กลับบ้านค่ะ แม่บัวว่าหนูขอกลับบ้านแม่ แม่บัวก็ขออนุญาตลาคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านตรงนี้นะคะ อาบัวจ๋า หันมาสวัสดีลาหน่อยจ้า จ้า ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ <laughs> โอ้ย เนาะ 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 <laughs> แม่บัวทำอะไรรวดเร็วนะคะ จรวดทางเรียบอีกเชือกหนึ่งจ้ะ ว่าพี่มนต์จรวดทางเรียบ แม่บัวยิ่งกว่านะจ๊ะ เร็วทุกอย่างจ้ะ แม่บัวจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บัวก็ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้า ขอบคุณที่เข้ามา ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณจ้า ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสประสบเหมาะยังไง เดี๋ยวแม่เนียงพาทัวร์ศาลาเอราวัณอีกนะคะ ศาลาเอราวัณกับพิพิธภัณฑ์ชาวกวยตรงนั้นนะจ๊ะ ติดข้างจ้ะ สำหรับแค่นี้ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมจ้า ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ถ่าย เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ